ซึ่งคลิปที่เราจะทำเนี่ยเป็นคลิปที่หลายๆคอมเมนต์ได้บอกโอ้ยาซีนทำคลิปเกี่ยวกับเอซาได้แล้วนะ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาสอนถึงวิธีการหาเพื่อนฝรั่ง
Lo llevas.
โอเค Bye. Oh my god. You jual tak tudung you tu? Aku mau beli untuk tudung hatiku.
Oh.
<laughs> ดีจ้าตัวเอง กลับมาอีกครั้งหนึ่งกับบรรยากาศที่แบบว่าเปิดคลิปในห้องนี้นะ นานมากแล้วที่เราไม่ทำคลิปอะไรเกี่ยวกับอย่างเงี้ยแต่มีช่วงหนึ่งช่วงที่โควิดระบาดแรกๆอ่ะคือผมทำเยอะมากๆใช่ป่ะเพราะว่าผมไปเที่ยวไหนมาไหนไม่ได้ แต่ปัจจุบันเนี่ยผมสามารถไปได้ไง ผมก็เลยห่างหายจากการทำคลิปแนวนี้เลย ซึ่งคลิปที่เราจะทำเนี่ยเป็นคลิปที่หลายๆคอมเมนต์ได้บอกโอ้ยาซีนทำคลิปเกี่ยวกับเอซาได้แล้วนะไอ้บังถ้ามึงไม่ทำกับคลิปเกี่ยวกับเอซากูจะเลิกติดตามมึงอะไรอย่างเงี้ยก็อยู่ที่คอมเมนต์ที่ผมอ่านแล้วผมขำเนี่ยผมก็เข้าใจเนาะเออนานมากแล้วที่เราไม่ได้ทำจริงๆผมก็นั่งคิดเอ้ยตกลงจะทำอะไรดีวะคิดไปคิดมาโอเคเดี๋ยววันนี้ผมจะมาสอนถึงวิธีการหาเพื่อนฝรั่งเขาหากันยังไง เวลาจะเข้าไปหาเขาแรกๆเนี่ยเราไม่รู้จักกัน แต่ฉันอยากจะรู้จักคุณอยากจะมีคุณเป็นเพื่อนเนี่ยเราจะมีการเข้าหายังไง ต้องพูดจายังไงเขาถึงจะไม่ดูว่าเราเป็นคนแปลกแล้วรู้สึกว่าสบายใจที่จะแลกเปลี่ยนเป็นเพื่อนอะไรกับเราโอเคเดี๋ยวเราเริ่มกันเลย ตั้งกล้องตรงนี้เด้อ ยอมรับนะ ผมยังไม่อาบน้ำเลย ผมยังไม่อาบน้ำเลย ไปแปรงฟันละ หอมสะใจ มา ประเทศอะไรดิ Eastern Europe ว่าเป็น Eastern Europe อ่ะอ่ะ ยอมจ่ายเงินค่า วี ไอ พี ห้าร้อยเลยเนี่ย เพื่อเพื่อนๆเนี่ย โอ้โห ใจดีมาก โอเค มา Hello Привет.
Hi, hi, how are you?
Yeah, I'm good. You good?
Do you speak Russian?
Ah, спасибо. เอ
Just no.
อใครที่ไม่ไม่เปิดหน้า ผมไม่เอาถือว่ามันไม่เห็นหน้าผมคนเดียว Yes, what's good, man? Assalamu alaikum. Спасибо.
Hello.
Привет.
I'm good.
Yeah.
Привет.
Good, good, bro. What are you doing? อับละ <laughs> เขาคงคุยภาษาอังกฤษไม่ได้ก็เลย คือเวลาการเข้าหาคนของผมเนี่ยนะคือภาษาเนี่ยต้องยอมรับว่าภาษาเป็นเรื่องสำคัญมากที่ทำให้เราได้รู้จักคนใหม่ๆ เห็นไหมคนตะเกียเขากดไลค์เขาคุยกับผมพอเวลาผมคุยภาษาของเขาอะ Привет спасибо เขาก็จะแบบ What you speak Russian blah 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 เดี๋ยวพอเวลาผมพูดอังกฤษเขาก็อ๋อขอโทษ ปัดทิ้งเลยเห็นไหมภาษานี่สำคัญยกตัวอย่างเวลาเราเปิดกล้องปุ๊บเจอฝรั่งพูดว่า สวัสดีครับ สวัสดีค่ะอะไรเราก็จะแบบโอ้คือมันจะดึงดูดความสนใจได้วิธีแรกของผมเลยผมจะทักทายเขาให้เขารู้สึกว่าเขาเป็นคนสำคัญน่ะเดี๋ยวผมเอาเอาผู้หญิงบ้าดีกว่า มันจะได้เป็นผมรู้สึกว่าคุยแล้วมันมันมีความชุ่มชื้นของหัวใจหน่อยเนี่ยผมซื้อรัวๆเลยเนี่ย Hello How are you? What are you doing?
Sleeping.
Sleeping. What time's there?
Nine o'clock.
Nine morning?
Midday. Morning, morning.
Oh, it's nine A M there, huh? Okay. Enjoy your, your sleep then. <laughs> คือคนนี้คือหน้าเขาแบบ Okay. Hey, how are you?
Hello, ni hao.
No, I'm from Thailand.
No, Tajikistan.
Yeah. How, how are you?
I'm fine. How are you?
Yeah, I'm greater, greater than you. More better.
Yes. What is your name?
<laughs> Uh, May?
Yeah.
Yes, in so, yeah. And you?
Oh,
What is your name?
Arzu.
Arzu.
Yes.
Nice to meet you.
I am Mongolia.
What do you smoke? Are you smoking? Thirsty?
I am smoking.
Oh, nice.
I'm sorry.
No, it's okay. Yeah, that's good.
No problem?
What?
No problem?
Ah, no problem. That's fine. Easy. Give me some smoke. I wanna smoke too.
Okay. Mm.
<laughs>
Okay.
How old are you?
Korea built for.
thirty-four.
Yes, uh, Korea, I like.
Oh, really? Okay, I have to go. Bye bye.
Okay, you come uh, Tajikistan?
No, never. I went to Russia.
Okay, I go uh, Korea, okay?
Okay. You like Korea?
Yes.
Uh, but I'm from Thailand. Thailand and Korea close.
Thailand. You are Muslim?
What?
Not Muslim?
Yeah, yeah.
Alhamdulillah.
Alhamdulillah. Assalamu alaikum.
Salam alaikum.
See you.
Bye bye.
คือด้วยส่วนตัวนะคือผมอยู่ในสังคมที่หลากหลายมากๆอะทำให้ผมสามารถอยู่กับหลายๆวัฒนธรรมเขาจะสูบบุหรี่แล้วก็สิทธิ์ของเขาอะนะบางคนอะเฮ้ยเห็นผู้หญิงสูบบุหรี่ก็แบบโอ้อะไรอะไปตัดสินเขาไม่ดีอย่างงู้นอย่างนี้เฮ้ยนี่ส่วนตัวนะคือเราเราต้องเคารพสิทธิ์ของคนอะบางอย่างเราควรก้าวก่ายบางอย่างเราไม่ควรก้าวก่ายนั่นแหละคือมันทำให้ผมได้สามารถมีเพื่อนหลายๆประเทศเพราะว่าหลายคนมีหลายคอมเมนต์นะยาซีนทำไมยาซีนคุยได้หลายภาษาทำไมยาซีนมีเพื่อนเยอะทำไมยาซีนสามารถปรับตัวได้เมื่ออยู่หลายๆที่ก็นี่ไงง่ายๆเลยเคารพในความแตกต่างไม่ใช่ว่าเฮ้ยฉันถูกทุกอย่างคนอื่นผิด no อยากคุยภาษาสเปนอ่ะผมไม่ได้ใช้ภาษาสเปนมาหลายเดือนแล้วมาทบทวน Hello
Bye.
¿Cómo estás?
Hola.
Hola, ¿cómo están ellos?
Bien, ¿y tú? ¿Qué tal estás?
¿Qué? Ah, bien, bien, bien.
No habla español. ¿No hablas español?
Ah, un poco. ¿Dónde estás?
En mi casa.
Ah, casa. Eres cámara, porque cada momento que te miro, sonrío.
Bien, bien. Bueno.
¿Estás aprendiendo español?
¿Qué? Repetir.
¿Estás, estás aprendiendo español?
Sí, sí, aprendiendo español, sí. ¿Qué, qué mi español?
<laughs>
Eh,
¿Lo llevas?
Ok. Que, que tengas un, un buen día. Bye bye. Hasta luego.
Bye.
<laughs> Eh, hola. ¿Cómo estás?
¿Cómo estás?
¿Dónde estás?
¿Cómo estás?
Ah, bien.
Bien.
Bien. ¿Hablas inglés? No. Ok. Ah, ah, no problema. Ah, aprendiendo español.
¿Años? ¿Años?
Sí. ¿Cuántos años
¿Años tienes? ¿Cuántos años tienes?
tienes? Sí.
Tengo.
Ah, mismo.
¿Ah?
Mismo.
¿Mismos?
Sí.
¿Los mismos?
Sí. Oh, mi casa en Thailand. Para Thailand, día, día.
Es día
Sí, sí, sí.
igual.
Tiempo mismo para día.
Mismo.
Ven ya, ven ya, Thailand.
No.
No? Bye bye. See you.
Bye.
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 Mwah. <laughs> Oh my god. สมาธิ สมาธิ หายใจเข้า หายใจออก เดี๋ยวผมอยากจะคุยภาษามาเลเซียด้วย อินโดนีเซียก็ได้ คนอินโดเล่นอีซาเยอะ Oh, apa khabar?
Hmm?
Apa khabar? Mantap ke?
Baik.
Mantap lah.
Bisa, bisa bahasa Indonesia.
Ah, saya boleh cakap Indonesia. Sikit-sikit saja.
<laughs>
Hehehe. You buat apa?
Apa?
You buat apa? Sekarang buat apa?
Lagi tiduran.
Tidur? Masa ni masa... Oh, bukan malam lah.
Nonton T V, nonton T V.
Oh, apa?
Nonton T V.
Not apa? Tak tak faham. Lihat T V?
Iya.
Bahasa English apa? Lihat T V.
Television.
Oh, lihat T V. Cakaplah lihat T V.
Apa?
Hmm, cakaplah lihat T V. You jual tak tudung you tu?
Jual apa?
Tudung, tudung, tudung. Jual tak? Aku mau beli untuk tudung hatiku.
Oh. <laughs>
<laughs> Best tak? Mantap tak macam ni?
Ya.
Okay, okay, bye bye. Bye. <laughs> Hola.
Bye.
Apa kabar? Buat apa? Oh, internetmu problem lah sekarang. <laughs> คือถ้าแปลไทยมันเป็นอะไรที่แย่มากนะ ที่ผู้ชายคนหนึ่งคุยกับผู้หญิงแบบ เฮ้ย อินเทอร์เน็ตของมึงอะมีปัญหาอะไรเงี้ย แต่คำว่า aku กับ mu ในภาษามาลายูเนี่ยมันเป็นคำสุภาพนะ แปลว่าคุณฉันอย่างนี้เลย aku mu มันจะไม่เหมือนแนวกูมึง คือมันจะไม่หนักเท่ากูมึงในภาษาไทยอะเอาประเทศอะไรอีกดี ลองญี่ปุ่นนะ
はい。
はい、お元気ですか？
元気です。
名前はヤシンです。
トム、トモ。
どうも、私はマイクです。
マイキー。はい、yes, yes.
はいはいはい。
はい。
You speak English?
A little.
Did where are you in Japan? Uh, I mean Osaka, Kyoto, Nara,
No, 名古屋。
Nagoya.
Yes.
Nagoya. Good, Nagoya, good. I love Japan.
Yes,
I went
yes, yes. はい。
Psh, I went to Japan twice.
うん。
R R
Two time, two time ね。
six. Yeah, yeah. Okay. Have a good day. Bye bye.
I like you, but see you again, bye bye.
Bye bye. See ya. โอ้ยดีใจมาก ผมคิดถึงญี่ปุ่น ผมเป็นคนรักญี่ปุ่นมากๆ อันนี้จากใจเลย อยากคุยภาษาจีนอ่ะ เดี๋ยวขอคุยภาษาจีน คิดถึงภาษาจีนว่ะ你好
はい。
你干什么 What the อยากอยากคุยภาษาอาหรับ อยากคุยภาษาอาหรับ North Africa ก็ได้ เดี๋ยวผมจะร้องเพลงนะ North Africa มีโมร็อกโกประเทศเขาคงมืดมากอะตอนเนี้ยจริงๆ มันคนละครึ่งโลกเลย ตอนเนี้ยผมถ่าย สิบเอ็ด ยี่สิบห้า ในประเทศไทยของเขาคงเป็นแบบดึกมาก
الو،
ألو أخبارك
يا اخبارك؟ قلت لك كي داير لاباس؟
เลบคือคือต้องเข้าใจนะทุกคน อาหรับเนี่ยมันมันกว้างมากเนาะ ถ้าอาหรับตะวันออกกลาง Middle East เนี่ยมันจะคุยศัพท์อีกแบบหนึ่ง ถ้าเป็นอาหรับแนวแอฟริกาบนโมร็อกโกอัลจีเรียลิเบียเนี่ยมันจะเป็นศัพท์อีกภาษาหนึ่ง แล้วผมบ้านผมอยู่จอร์แดนไง ผมจะซึมซับศัพท์จอร์แดน คือมันคนละทวีปกันเลยอะ่ะ เพราะฉะนั้นพอเวลาเราสำเนียงมาที่อะยากมาก คำก็เช่นกัน เอาจอร์แดนอะเลบานอนก็ได้ Hello Hola แต่ไม่แต่ขึ้นแต่ South America ลอง Central Europe ดีกว่านะอ๋อเจมหมดซะงั้น โอเคขี้เกียจต่อแล้ว ไม่ถ้าเจมหมดอ่ะต้องใช้ both ไม่ใช้ก็หญิง ลองสุ่ม global นะ ลองลองเล่นแบบทั่วโลกอ่ะ โอ้ Pergilah tidur.
بحلول بحلول.
Bahlul apa Bahlul? What's up, man?
Beleza? Brasil.
Beleza, obrigado.
Brasil.
Brasil, sí, sí, Neymar. Ah, ah, hablo, hablo, hablo español.
Não, no, no.
Oh, português, sí?
Português, é isso, yes, yes.
Ay, ah, lo siento, lo siento. No hablo Portugal. Muito bom amigo, muito bom amigo. Yeah, like, bro. See you. Bye.
Bye.
Okay. السلام عليكم يا أخي، كيف حالك؟
أنني بخير.
أحسن منك.
أوه، أنك أحسن مني، أتمنى ذلك.
<laughs> أمزح أمزح فقط يا حبيبي.
What are you doing now?
آسف أنا عربي، أنا مش
أنت
إنجليزي، عربي فقط.
أنت عربي؟
صح.
كويس كويس، ما شاء الله عليك،
<laughs>
تتكلم العربية.
يا قليل فقط يا حبيبي. <laughs> คือไม่ชอบเลยพอเวลาแบบหน้าเขาดำอ่ะ โอเค ผมว่าเนี่ยเยอะแล้วนะ คือเคล็ดลับการคุยการมีเพื่อนฝรั่งหลายๆคนสำหรับผมเนี่ยนะคือหนึ่งถ้าคุณรู้นะว่าเขามาจากประเทศอะไรนะพยายามให้เขารู้สึกว่าเขามีความสำคัญโดยการทักทายเป็นภาษาเขาเขามาจากอินโดนีเซียมาเลเซียบรูไนสิงคโปร์หรืออะไรก็ทักไปเลย Apa khabar abang Apa khabar kak Assalamualaikum อย่างนี้ก็ได้เนาะถ้าถ้าจะไปญี่ปุ่นเจอคนญี่ปุ่นก็こんにちはお元気ですかอ่าเห็นไหมคือเวลาคุยกับภาษาสเปนนี่ง่ายเลยสเปนนี่กว้างมาก็พูดอ๋อละก็ hola hola นั่นแหละแต่ว่าในสำเนียงของเขาก็จะมาอ๋อละเป็นภาษาเราก็บ้าอะไรพอเวลาเราสามารถเรียก attention เรียกความสนใจของเขาให้เขามาสนใจเราได้เนี่ยหลังจากนี้คือมันง่ายมากเลยคือแต่ละสถานการณ์ที่ผมได้คุยตะกี้เนี่ยแต่ละแบบเนี่ยมันต่างกันนะบางทีผมคุยเรื่องนี้บางทีผมคุยเรื่องนั้นบางคนหาวอยู่ผมก็ไล่ว่าเอ้ย pergi tidur bang ไปแต่ว่าผมเรียกร้องความสนใจเขาคืออะไรคือผมเป็นคนไทยแต่ผมพูดภาษาของเขาทำไมเขาอ๋อ อะไรเห็นไหมคือนี่แหละผมว่า key ของมันหลักๆง่ายง่ายมากก็คือพยายามทำให้เขารู้สึกว่าเขาเป็นคนสำคัญหรือคุณอ่านบางครั้งอะนะผมไปเจอคนฝรั่งด้านนอกอะนะผมแทบจะไม่เคยไปประเทศเขามันก็เชิงโกหกหน่อยเนาะคือผมก็ไปโกหกประมาณว่าเฮ้ยประเทศคุณสวยมากฉันชอบมากอะไรแต่จริงๆอะผมไม่ได้มีข้อมูลอะไรคือในที่นี้คือทำให้เขารู้สึกดีอะเห็นไหมไอ้นี่สำคัญมากพอเราเรียกร้องความสนใจได้แล้วอย่างที่สองก็คือเคารพในความแตกต่างอะไม่ใช่ว่าเห็นเพื่อนเราดูดบุหรี่แต่คุณไม่ดูดบุหรี่คุณไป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 ตีความว่าเขาไม่ดีใช่ป่ะหรือว่าคุณเห็นเขาเป็นอย่างนั้นเขากำลังทำอย่างอื่นในเนี่ยแล้วคุณก็ไปตีความไม่ได้คือคุณต้องเคารพในความแตกต่างแค่นี้คุณจะไปที่ไหนคุณก็เอาตัวรอดได้ไม่ว่าคุณจะอยากจะมีเพื่อนใหม่ในโลกออนไลน์หรือว่าในโลกออฟไลน์เนี่ยโดยส่วนตัวนะใช้สองข้อนี้ basic ง่ายๆคุณก็มีเพื่อนได้หมดเลยแต่อันนี้ทั้งนี้ทั้งนั้นมันก็อยู่ที่นิสัยคนคนคนนั้นด้วยบางคนเขาไม่อยากมีเพื่อนอะอย่างน้อยคุณก็ได้ทักเขาแล้วได้แสดงความเป็นเพื่อนมนุษย์โลกที่ดีแล้วในการทักทายเขาส่งรอยยิ้มให้เขาแค่นี้ก็พอแล้วโดยเฉพาะคนไทยอะนะเขาเป็นสยามเมืองยิ้มอยู่แล้วยิ้มง่ายบางประเทศไม่ใช่อย่างนั้นเห็นไหมจริงๆอะเคล็ดลับการหาเพื่อนต่างชาติมันมีเยอะเนาะแต่ละอย่างมันก็อยู่ที่แต่ละสถานการณ์นั้นๆด้วยแต่ว่าไอ้นี้ผมพูดในมุมมองประสบการณ์ของตัวเองที่ได้ไปสัมผัสกับคนหลายคนทั่วโลกทั่วประเทศนะโอเคคลิปนี้ก็จบเพียงแค่นี้นะนานมากแล้วที่ทำไม่ได้ทำคลิปอาซาร์ผมเชื่อว่าหลายๆคนที่รออยู่น่าจะดีใจอะเนาะซึ่งต้องยอมรับว่าไม่ได้ได้รับค่าจ้างอะไรกับการโปรโมทแอปนี้เนาะต้องยอมรับว่าในประเทศไทยมีหลายแอปหลายแอปมากๆเกี่ยวกับการหาเพื่อนเพื่อนๆลอง search ดูแต่ละแอปมันก็มีข้อดีข้อเสียที่แตกต่างกันเอาเป็นว่าคลิปวันนี้ขอจบเพียงแค่นี้เนาะวันนี้ผมยังไม่อาบน้ำแต่แปรงฟันแล้วรู้สึกเวลาคุยอะฟองน้ำลายเยอะมากมันกลืนน้ำลายยากหน่อยนึงอะคือผมก็จัดฟันเกือบครบเดือนแล้วนะแต่ว่ามันยังมีไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่อ่ะโอเคคลิปวันนี้ขอจบเพียงแค่นี้แล้วเจอกันใหม่บาย